สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวจุ๊บจะมาสาธิตนะคะ น้ำยาล้างน้ำยาเอนกประสงค์ L.O.C ซึ่งเป็นน้ำยาที่ประสิทธิภาพแบบเยอะมากคือจุ๊บชอบมากเลย เพราะเราทำงานบ้านเองเนาะถูบ้านซักผ้าได้นะคะ เช็ดคราบในครัวเรือนได้นะคะ ใช้เอ่อเป็นน้ำยารีดผ้าได้ น้ำยาเช็ดกระจกได้ น้ำยาล้างห้องน้ำได้นะคะอ่าประสิทธิภาพมันเยอะอย่างนี้นะ เราต้องมาดูว่าแบบเฮ้ยมันดียังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวจุ๊บจะดูก่อนว่า ทำไมถึงใช้ในการแบบรีดผ้าได้ เนาะทำไมถึงใช้ในการรีดผ้าได้อ่า นะคะ เดี๋ยวจุ๊บจะให้ ฝั่งนี้นะคะเป็นแบบฝั่งที่ใส่น้ำยา L.O.C นะคะ ตรงนี้มันเป็นหัวเชื้อเข้มข้นนะคะ เวลาเราใช้เนี่ยเราใช้นิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะคะ ตรงนี้เนาะ จะใช้ไม่เยอะมากนะ แล้วเราก็คนๆไว้เนาะ คนๆนะคะ อ่า ฝั่งนี้คือมีน้ำยาล้างมันมีน้ำยา L.O.C อยู่เนาะฝั่งนี้คือน้ำเปล่านะคะอ่านี้นะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะจะเปรียบเสมือนแบบลองดูนะ จะจะทดสอบการคลายลดอ่าการคลายตัวของผ้านะคะพอใส่ไปปุ๊บนะคะ เห็นไหมอ่าเดี๋ยวจุ๊บจะให้ดู เห็นไหมฝั่งที่มี L.O.C อะค่ะผ้าแบบกระดาษมันจะคลายตัวได้เร็วกว่าฝั่งนี้ เพราะอะไรคะตรงนี้มันมีสารลดแรงตึงผิวอ่าทำให้เรารีดผ้าเนี่ยผ้าเราจะเรียบมากๆเลยนะคะ แล้วประหยัดมากๆเลยนะคะ แล้วกลิ่นก็ดีมากกลิ่นไม่ได้แบบหอมแบบจนจนแบบคัดจมูกอะไรเงี้ย คือดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนาะอ่า อันนี้คือหนึ่งแล้วนะ ใช้ในการรีดผ้าได้ รีดผ้าได้เนาะอ่า ทีนี้ต่อไปนะ ถูพื้นอันนี้อันนี้จุ๊บปลื้มมาก เวลาเพื่อนๆถูพื้นนะคะ ก็คือเราต้องการที่จะจัดขจัดฝุ่นใช่ไหมคะขจัดฝุ่น เราจะเปรียบเสมือนแป้งตรงนี้เป็นฝุ่นที่เราจะถู เนาะเป็นฝุ่นที่เราถูอ่า ใส่ให้เท่ากันนะคะ เราก็จะถูพื้นแล้วเวลาเราล้างไม้ม็อกนะคะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะ พอเราล้างไม้ม็อกนะ อันนี้คือฝั่งที่มี L.O.C นะคะ ฝั่งที่มี L.O.C สังเกตดูว่า เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ละลายละลายฝุ่นดู อุ้ยฝุ่นเนี่ย สังเกตดูนะ อันเนี้ย อ่ะให้เพื่อนๆดู ฝุ่นติดเต็มเลยนะคะ ฝั่งนี้ แต่ฝั่งนี้ฝุ่นแบบติดน้อยมากเลยนะคะ น้อยมากเลยนะคะ เพราะอะไรคะ ตรงนี้มันมีสารลดแรงตึงผิว การที่เราใช้แบบนี้ในการถูพื้นอะเห็นไหมอ่ะให้ดูชัดๆอีกรอบหนึ่งเห็นไหม ฝุ่นติดเต็มเลยอะ มันแค่เป็นการย้ายฝุ่นจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง มันก็เลยทำให้เวลาเราซักผ้าค่ะ มันเป็นเวลาเราเราถูพื้นอะมันเป็นคราบ อ่าอันนี้คือจุ๊บจะชอบมากเลยเพราะถูพื้นเองจะรู้สึกว่าแบบมันไม่มีคราบมันรู้สึกแบบสะอาดเท้าอ่ะ อ่าสุดยอดมากเลยนะคะตัวนี้แล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะประหยัดมากๆเลยเห็นไหมอันนี้คือฝุ่นมันจะจับเป็นก้อนมันก็แค่แบบมันก็แค่แบบย้ายฝุ่นเนาะอ่ะต่อไปนะคะ กีวีนะคะจะแทน จะแทนคราบน้ำมันหรือคราบสิ่งสกปรกที่ออกยากมากนะคะอ่าแล้วก็มาถูตรงนี้เนาะ ออกยากมากเลยอ่ะนี่นะคะ ทีนี้เราก็ลองใช้น้ำยาตัวนี้นะคะมาถูดูนะคะซึ่งโดนมือได้นะจุ๊บเอาแค่หัวก็พอ คือรักรัก L O C มากอ่ะ นี่นะคะมาถูแค่ตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติถ้าเป็นคราบพวกนี้มันจะออกยากมากเลย แต่ดูนะ เราแค่ป้ายนะ เราแค่ป้ายเองนะป้ายแค่ขอบเลย เพราะเนี่ยแค่ป้ายเองนะ แล้วเราก็เช็ดกับผ้า เนี่ยแล้วเราก็เช็ดกับผ้านี่นะ แล้วเพื่อนๆดูนะว่าปกติคราบน้ำมันเครื่องนี่ถ้าติดแบบนี้นะเรียบร้อย เนี่ยอันนี้ดูนะ ขาวสะอาดหมดจด นะ ขาวสะอาดหมดจดเลยนะคะแล้วเราก็เอานี้นะ ไปซักเนี่ยมันจะเป็นคราบอย่างนี้อยู่เนาะซึ่งคราบพวกนี้จะออกยากมากเลยนะเราก็เอาไปซัก เอาไปซักใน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 น้ำยา L O C นะคะขยี้ขยี้ในน้ำยา L O C นี่นะ หน่อยเดียว ไม่ต้องขยี้แรงด้วยนะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูเลย ว่าเห็นไหม คราบหายหมดเลย คราบที่เป็นดำๆอ่ะหายหมดเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะหายหมดเลย เนาะนี่อีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือซักผ้าได้ อ่าครบจบหมดเลยนะคะหลายคุณสมบัติมากเลยนะคะแล้วตัวนี้นะคะสามารถล้างห้องน้ำได้ด้วย ใครที่มีปัญหาล้างห้องน้ำแล้วจะเป็นลมนะคะเพราะว่าน้ำยาล้างห้องน้ำทั่วไปนะคะหนึ่งกลิ่นจะแรงมากสองนะคะมันจะไปกัดร่องยาแนวห้องน้ำแล้วเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะคะถ้าร่องยาแนวอันนั้นแบบกร่อนลงไปมันก็จะมีปัญหานะตรงนี้นะคะไม่กัดกร่อน ร่องยาแนว เช็ดหรือทำความสะอาดสุขภัณฑ์นะคะแววสะอาดหอมมากนะคะตรงนี้เนาะอ่า คุณสมบัติแค่นี้นะคะขวดหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ถูกมากนะคะกับการที่แม่บ้านทุกคนนะคะไปซื้อนะคะอ่าน้ำยาล้างห้องน้ำหนึ่งนะคะน้ำยารีดผ้าหนึ่งนะคะน้ำยาถูพื้นหนึ่งน้ำยาล้างน้ำยาอะไรอีกนะน้ำยาทำความสะอาดไอในครัวอีกหนึ่งซึ่งมันแพงมากเลยนะ รวมๆแล้วนะน่าจะแพงกว่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาท อันนี้ใช้ได้หมดเลยน้ำยาเช็ดกระจกก็ใช้ได้นะคะเช็ดกระจกนี่แววมากเข้าไปปุ๊บ เราจะไม่อับเลยในห้องนะคะตัวนี้นะคะฝากตัวนี้ด้วยนะคะตัวนี้คือดีมากๆนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะทุกคน อ่าขวัญใจแม่บ้านเลยนะคะ L O C ค่ะ